สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่บ้านรักไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลหมอกจำแปอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ จากจุดนี้ไปก็ประมาณสัก 27 กิโลเมตรน่าจะได้ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณสัก 40 กว่านาทีนะครับ เส้นทางเส้นนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะครับสองข้างทาง ใครไปใครมาก็ลองมาแวะดูได้ครับ วันนี้อากาศดูสดใสครับ ฝนไม่ตกนะครับ แต่ว่าวันที่เรามาเนี่ยพายุเข้าครับผม อาจจะโดนฝนก็ได้นะครับ ระหว่างทาง สองข้างทางในการเดินทางแห่งนี้ก็สวยงามนะครับ สมกับเป็นเมืองสามหมอกจริงๆ ขับมาสักพักก็จะเจอกับเส้นทางฮฤโหดครับผม เส้นทางโค้งโค้งไปโค้งมา เส้นทางนี้ค่อนข้างที่อันตรายนะครับ เป็นทางแคบ ถ้าฝนตกก็อาจจะลื่นครับผม ก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ พอหลุดโค้งจากตรงนี้ไปปุ๊บก็จะเจอกับน้ำตกผาเสื่อนะครับ ก่อนจะเป็นก่อนทางขึ้นน้ำตกผาเสื่อนี่แหละครับ ที่เป็นหนทางที่คดเคี้ยวนะครับ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่น้ำตกผาเสื่อแล้วนะครับ ก็อัตราค่าบริการเข้าชมก็ประมาณคนละ 20 บาทนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเป็นเด็กก็ประมาณ 10 บาทครับ ถ้าเป็นต่างชาติก็ 100 บาทนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างครับผม ไปดูน้ำตกกันครับ
ถ้ำเด็กน้ำตกผาเสื่อ น้ำลึกประมาณ3 เมตรครับสถานการณ์น้ำยังปกติดีครับนี่ โอ้โห ก็มีทางลงแบบนี้เนาะ อ๋อทำไมไม่กล้าเล่นนะ <laughs> ลึกจะลึกว่ะ ทางมันสุดแค่นี้เนาะ อ๋อจริงๆเมื่อก่อน มีทางลงไปนู่นเนาะแต่ว่าช่วงนี้น้ำมันสถานการณ์น้ำมันลึกไปนะครับ ไปละสุดแค่นี้เลยเนาะ แต่แกนะครับมาถึงแล้วน้ำตกผาเสื่อ โอ้โหตอนนี้ฝนตกครับ เราจะมุ่งหน้าสู่บ้านรักไทย แต่ว่าแวะตรงร้านกาแฟนี้ก่อนแป๊บหนึ่งครับนาขั้นบันไดสวยมากเลยเนี่ย เห็นครับ โอ้หนาว หมอกดูหมอกครับฝนก็ลงแล้วหมอกมาแล้ว โอ้ยลมแรงมากเลยครับ โอ้โห
ได้ไหมอันนี้ได้นะ
ไฟดับแล้วครับ
จะกินกาแฟได้ไหม
โอ้ยไฟดับพอดีทำยังไงดีเนี่ยไม่ได้กินแล้ว
นะ รอจนไฟเปิดแหละ
โอ้โห อันนี้ร้านอะไรครับผม
นะที่พัฒนาป่าแปะไปร้านกาแฟเปิดใหม่แล้วก็มีที่พักคล้ายๆเป็นโดมๆเงี้ย
อ๋อ เป็นโดมๆแบบนี้นะ
นอนฟังเสียงฝนกระทบกับไอเนี้ยผ้าใบดังก็กระหึ่มแน่เลย
สนุกเลยนะ
เขาเขาเคยเห็นผมใน
มันเลยอ่ะ
YouTube ผมก็เลยเข้ามาถ่ายครั้งหนึ่งที่นี่บริการถ้าไม่มีเงินสดจ่ายเป็น
อ๋อ ครับ
KBank อะไรก็ได้อยู่
อ๋อครับ
เป็นเครื่องบดกาแฟอะไรก็มีเนี่ย
แต่ลมแรงมากเลยคนเนี่ย
พอดีจะกินกาแฟหน่อยปรากฏว่าไฟดับงวดที่แล้วมาก็ไฟดับเงี้ยไม่ได้กินรอบที่สองแล้ว
<laughs> ไม่ได้กินเลยเนาะ โอ
โอ้ย้ แรงมากโอ้ย
โอ้ เปียกหมดแล้วเนี่ย โอ้ ฝนก็ตก โอ้ย พายุเข้าครับ โอ้สวยสวย โอ้ เปียกหมดเลย โห เออ จริงมุมกาแฟมุมนี้สวยเนี่ย โอ้โห ติดฝนครับ ที่นี่บ้านป่าแปกครับ ร้านกาแฟมีชื่อว่า กาแฟสดนี่นะครับ นี่เลย โอ้โห บรรยากาศฝนตกพรำๆ แบบนี้มันไม่น่ากินกาแฟเนาะ <laughs> มันน่าจะกินอย่างอื่นมากกว่า ไปดีกว่าครับ ที่นี่เขามีที่พักด้วยนะ โอ้ย ลมแรงมากอ่ะ โอ้ กางเต็นท์คงไม่ไหวแล้วมั้งแบบนี้ มาช่วงนี้ติดฝนครับ ไฟก็ดับเนาะ กินมาม่าได้ไหมครับ ต้มมาม่าได้ไหมครับ ได้เนาะ
ได้ครับมาม่าน้องเขาก็ต้มได้นะให้ชิมชาไง
อ๋อครับ
นอกเหนือจากจะสวยแล้วยังใจดีต่างหาก
ใช่ครับ
มาทีไรก็จำหน้าได้ว่ามึงเอ้ยผม
<laughs>
มาทีไรมาก็ไฟดับทุกครั้งอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยนะต้องเปิดไฟหน่อยไม่งั้นน่าจะดำ
เปิดไฟครับ มีแสงเข้าอยู่
วันนั้นมาไฟก็ดับไม่ได้กินต้องกินไอชาเย็นอะไรสักอย่างนี่แหละอยากจะกินกาแฟเครื่องชงเนี่ยไม่ได้กินวันนี้ก็
ไม่ได้กินเนาะ
พอมาถึงฝนตกปั๊บ ไฟก็ดับตามนั้นเลย
อ๋อ ตามนั้นนะครับ
ดับปุ๊บต่อหน้าต่อตาเลย
ไฟแรง คนไฟแรง
นี่แหละบอกแล้ว
<laughs> มาเดี๋ยวให้น้องเขาต้มมาม่าให้ อันนี้แล้วกันครับ เอารสนี้
ข้าวมาม่ากระป๋องปกติไม่แพงหรอก
วันนี้เอาไหม
ไม่เอาครับ
ไม่เอาอิ่มแล้ว
เอากินไม่ได้
ผมเริ่มหิวแล้วนะเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งกินข้างบนแล้วกัน
ไปนั่งบนคนเดียว
ไม่กินเหรอ ตอนนี้ทุกคนกำลังจะสมน้ำหน้าผมอยู่ <laughs> นี่เลยปะ เปียกหมดแล้วโอ้บรรยากาศดี ลมแรงมากมันเปียกหมดแล้วเนี่ย ไม่มีที่นั่งเลย จะนั่งกินตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้ก็เปียกหมดแล้วเนี่ยเปียกหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ฝนซาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบ้านรักไทยตรงนู้นยังอีกไกลครับผม กินมาม่ากันแล้วกัน เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วครับ จะไปที่รักไทยครับผม จะเป็นยังไง ต้องตามไปดูครับผม ไปเดินทางกันดีกว่าครับ ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ ก็ใกล้จะมืดละ พายุก็เข้าครับ เป็นไงบ้างครับ นี่เขามีที่นี่เขามีที่พักนะ ที่พักแบบนี้เลยครับ เป็นโดมเป็นโดมแบบนี้แล้วก็มีห้องน้ำด้านข้าง แต่คืนเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมเมื่อกี้ผมก็ลืมถามเขา เนี่ยทางไปรักไทยก็ประมาณนี้ครับนี่ฝนก็จะตกละ เดินทางกันดีกว่าครับ ไม่ถึงกับหนาวนะครับ แต่ว่าฝนมันตกเนาะพอฝนมันตกมันก็อากาศก็เย็นๆครับ นี่เลย บรรยากาศเหมือนเมืองจีนมากเลยครับ เหมือนเราอยู่ที่เมืองจีนเลยนี่ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปเดินแถวๆนี้เลยครับ คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะครับ โอ้โหห้องหรูมากบอกก่อนครับ <laughs> นี่เลยโอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วไง เสียงมาแล้วมาแล้ว
ครับ
ครับ
ไปที่นะครับพี่สาวดูนี่ก่อน <laughs> ปากกาแน่ทัวร์ไม่ต้องกลัว
ปิดสายทิ้งเลยนะเอาอย่างนั้นเลยนะ
ไม่มีอด นี่นะถ้าไม่รู้จักนี่ไม่ได้นอนอย่างนี้นะ
ว่า ผมจะกล้านอนไหมเนี่ยแบบเนี้ย
โน่นโน่นคุณนอนข้างหน้าคุณนอนข้างใน ไปดูวิวไปดูวิวเอาไป
ยังไม่ได้ดูวิวเลยคนเนี่ย
ไปดูวิวอ่ะเดี๋ยวผมมา
เนี่ย
ผมไปคุยกับพี่สาวแป๊บนึง
ฝนตก แล้วก็ลมแรงมากเลยครับเนี่ย แต่ละห้องเขาก็จะมีกั้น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 แบบนี้เลยเนาะ เนี่ยดูเนี่ย ดูหลังคาครับ ตรงเนี้ยวิวดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่าถนนลงมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็อ้อมไปตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะสูงที่สุด นะครับ แล้วก็ที่สูงที่สุดอีกก็มีเสา โทรศัพท์นั่นแหละที่สูง <laughs> ใช่ไหมคุณแน่
ใช่
นอกนั้นก็ไม่มีที่ไหนสูง แล้วมีที่เนี่ยสูงสุด แล้วก็เห็นวิว บ้านรักไทยทั้งหมดเลยเนาะ
นะ ผมกำลังคิดถึงคืนนี้จะกินอะไรว่า
ครับ
เครื่องดื่มชูกำลังอะไรดีเนาะหนาวๆอย่างนี้จิบ
อ๋อ น้ำองุ่นสิครับถ้าแบบนี้โอ้โห
โถ่ จะพลาดเหรออยู่ในรถนี่ไง
<laughs>
เนื้อคืนนี้ไม่หมดก็ต้องหมดเลยคุณ
อืม
ไวไฟมีไวไฟมี
Wi-Fi มีด้วย แต่ไฟดับใช้ไม่ได้
ไม่เป็นไรไฟในตัวยังมี
<laughs> ไม่เป็นไร
โอเคโอเคเดี๋ยว
โอเคครับไปเดี๋ยว
คืนนี้กลางคืนเนี่ยแดงสวยอีกคนละมุมมองเดี๋ยวลงทุนไปเดินเลย
ที่นี่มีคาราโอเกะไหม
แล้วก็ ถามแล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันลืมถามพี่สาเลย ไม่แต่ว่า
<laughs> ลืมถามพี่สาเนาะ
ทุกร้านเนี่ยคัดมาแล้ว
ครับ
จริงๆอ่ะทีมงานพี่สาเนี่ยหน้าตาดีหมด
ครับ
แต่ว่า ไม่กล้ามาเจอหน้าคนหล่อๆอย่างผมเพราะว่าเขาเห็นผมตั้งแต่ตอนวันแรกที่ผมมาเขากรี๊ดกันหมดเลย
อ๋อ อืม
นี่เองลุงกันแน่เป็นเพื่อนพี่สา
อ่า อ่า อืม
ผมบอกน้องเขานะไม่ต้องมาแล้วเอาพี่สามาคนเดียวพอ
อ๋อ เรียกลุงไม่เอาเลย
ผมก็เรียกพี่สาพี่สาก็เรียกผมพี่อ่ะไม่รู้ใครเป็นพี่ใครตอนเนี้ยแต่ว่าหน้าผมไปแล้วไง
อ๋อ อ๋อหน้าไปแล้วใช่ไหม
หน้าแต่พี่สายังเด็กอยู่เลย
รู้สึกว่าเราเสียงดังไปนะไปโอเคครับเดี๋ยว
โอเค มาแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันเดินเล่น
ค่อยว่า กันอีกทีเดินเล่นแถวนี้แหละ
เผื่อจะไปกินอาหารร้านพี่สาหรือร้านใครแต่ว่าเอาบรรยากาศอะ
อาจจะไปจิบชงจิบชาหรือว่าอะไรอุ่นๆเย็นๆก็ค่อยว่ากันอีกทีครับผม
เรื่อยๆ เพราะตรงนู้นมันเดินได้หมดเลยลุงพูดเนี่ยเดี๋ยวคนจะตกเดินไปถึงนู่นนะตรงนู้นจะเป็นย่านเมือง
ครับ นี่ครับ นู่นนะ
ย่านบ้านเก่า